เรื่องเล่าอเวจีใต้โบสถ์ สวัสดีครับ วัดคือเขตอภัยทาน คือพุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ คือสถานที่ที่ผู้คนนำความศรัทธาและปัจจัยมาถวาย เพื่อสร้างบุญ สร้างกุศล และสร้างศาสนสถานให้คงอยู่สืบไป แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น หากเงินบริสุทธิ์ที่เต็มไปด้วยแรงศรัทธาเหล่านั้น ถูกยักยอกไปโดยผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเนื้อนาบุญเสียเอง เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นณวัดป่าอรัญญวาสนามสมมุติ เป็นเรื่องของหลวงพ่ออำนาจ อดีตเจ้าอาวาสผู้เป็นที่เคารพรัก และเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมที่ทำงานอย่างเที่ยงตรง และน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าภูตผีตนไหนๆ ในสายตาของญาติโยม หลวงพ่ออำนาจคือพระนักพัฒนา ท่านเทศนาได้ไพเราะจับใจ พูดถึงการปล่อยวาง การไม่ยึดติดในวัตถุ จนสาธุชนทั้งหลายต่างเลื่อมใส บริจาคเงินทองมากมาย เพื่อสมทบทุนโครงการที่ท่านตั้งขึ้น นั่นคือ โครงการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่า โบสถ์เก่าหลังนี้เป็นหัวใจของวัดมานานนับร้อยปี แต่ปัจจุบันมันทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลา หลวงพ่ออำนาจประกาศว่าจะบูรณะโบสถ์หลังนี้ให้กลับมางดงามดังเดิม แต่เงินบริจาคที่หลั่งไหลเข้ามา กลับไม่ได้ถูกนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ทั้งหมด เบื้องหลังผ้าเหลืองที่ครองอยู่ หลวงพ่ออำนาจคือชายที่ยังตัดกิเลสไม่ขาด ท่านแอบยักยอกเงินบริจาคไปปรนเปรอความสุขส่วนตัว ทั้งรถยนต์หรูที่จอดซ่อนไว้ และกุฏิส่วนตัวที่ถูกตกแต่งอย่างวิจิตรราวกับคฤหาสน์ โดยมีเณรยอด เณรน้อยผู้ซื่อสัตย์ที่คอยรับใช้ท่าน เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยปากพูดอะไร โครงการบูรณะโบสถ์เก่าจึงเป็นไปอย่างเชื่องช้า ผิดกับศาลาการประเรียนหลังใหม่ที่หลวงพ่ออำนาจเพิ่งสร้างเสร็จ ซึ่งใหญ่โตและหรูหรา เพื่อใช้เป็นหน้าเป็นตาในการรับรองญาติโยมกระเป๋าหนัก และเมื่อบุญเก่าเริ่มหมด บาปใหม่ก็เริ่มส่งเสียง การตามสนองเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆ หลวงพ่ออำนาจเริ่มได้ยินเสียง ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ขณะที่ท่านกำลังนั่งนับเงินบริจาคที่ยักยอกมา ท่านจะได้ยินเสียงเหรียญจำนวนมหาศาลที่กำลังกระทบกัน แกร็ง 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 ดังมาจากทุกทิศทุกทาง ทั้งที่ในห้องนั้นไม่มีใคร ต่อมาท่านเริ่มได้ยินเสียงคนร้องไห้ เป็นเสียงของผู้คนมากมายที่กำลังคร่ำครวญด้วยความหิวโหย เสียงนั้นฟังดูเหมือนอยู่ไกล แต่ก็เหมือนดังอยู่ข้างๆหู ท่านเริ่มเห็นเงา ในตอนกลางคืน เวลาที่ท่านมองออกไปนอกหน้าต่างกุฏิที่หรูหรา ท่านจะเห็นเงาดำตะคุ่มคุ่มของร่างที่สูงโยงและผอมเกร็ง มือยาว ปากเท่ารูเข็ม กำลังยืนรายล้อมกุฏิของท่านอยู่ พวกมันคือเหล่าเปรตที่ถูกดึงดูดเข้ามาด้วยกลิ่นของบาปและเงินที่ไม่บริสุทธิ์ หลวงพ่ออำนาจเริ่มหวาดผวา จากพระผู้มีเมตตากลายเป็นพระที่เกรี้ยวกราดและหวาดระแวง สิ่งของที่ท่านซื้อหามาด้วยเงินบาปก็เริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์ อาหารชั้นเลิศที่ท่านสั่งมาฉัน เมื่อเข้าปากกลับมีรสชาติเหมือนดินทรายและน้ำเลือดน้ำหนอง เงินสดที่ท่านสัมผัสกลับรู้สึกร้อนราวกับถูกไฟเผา บางครั้งธนบัตรในมือของท่านก็กลับกลายเป็นใบไม้แห้งๆ ก่อนจะกลับเป็นปกติเมื่อท่านกระพริบตา เณรยอดสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของหลวงพ่อ เจ้าอาวาสที่เคยดูผ่องใส บัดนี้กลับซูบโทรมและมีใบหน้าหมองคล้ำ ดวงตาลึกโบและแรงก่ำ ไม่ต่างอะไรจากเหล่าเปรตที่เณรยอดเองก็เริ่มมองเห็นพวกมันลางๆในยามค่ำคืน พวกมันหิว พวกมันอยากได้ส่วนบุญ หลวงพ่ออำนาจพึมพำกับตัวเอง โดยที่ไม่รู้ว่าเณรยอดแอบได้ยิน แต่เงินนี่มันเป็นของข้าไม่ใช่ของพวกมัน อาการของหลวงพ่ออำนาจหนักขึ้นเรื่อยๆ ท่านกลายเป็นนักโทษในวัดของตัวเอง ไม่กล้าออกจากกุฏิในตอนกลางคืน และเริ่มหวาดระแวงแม้กระทั่งเณรยอด และแล้ววันพิพากษาก็มาถึง วันนั้นเป็นวันมาฆบูชาที่วัดจัดงานใหญ่ พุทธศาสนิกชนหลั่งไหลมาทำบุญกันแน่นวัด และไฮไลท์ของงานคือการเทศนาธรรมโดยหลวงพ่ออำนาจที่ศาลาการประเรียนหลังใหม่ ขณะที่หลวงพ่ออำนาจกำลังนั่งอยู่บนธรรมาสน์ท่านก็เริ่มมองเห็นพวกเขา เหล่าเปรตอสุรกายที่น่าสยดสยองกำลังยืนปะปนกับญาติโยมในศาลา พวกมันยื่นมือที่ผอมยาวมาข้างหน้า อ้าปากที่เล็กเท่ารูเข็ม และส่งเสียงร้องโหยหวนที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากท่าน บุญ ขอส่วนบุญ หลวงพ่ออำนาจเหงื่อแตกพลัก ท่านพยายามจะเทศต่อ แต่ภาพตรงหน้าก็ทำให้ท่านสติแตก ท่านเห็นญาติโยมทุกคนที่นั่งอยู่ กลายร่างเป็นเปรตทุกคนกำลังจ้องมองมาที่ท่าน และยื่นมือออกมา เพื่อทวงเงินบริจาคของพวกเขาคืน ไปให้พ้น หลวงพ่ออำนาจกรีดร้องออกมาสุดเสียง ท่านวิ่งเตลิดเปิดเปิงออกจากศาลา ท่านวิ่งหนี หนีจากภาพหลอน หนีจากเสียงร้องขอส่วนบุญ ท่านวิ่งตรงไปยังสถานที่เดียวในวัดที่ท่านรู้สึกว่าปลอดภัย โบสถ์เก่าหลังนั้น เณรยอดรีบวิ่งตามไปด้วยความเป็นห่วง เมื่อไปถึงโบสถ์เก่าที่เงียบสงบ หลวงพ่ออำนาจก็หยุดวิ่ง ท่านหัวเราะออกมาเหมือนคนเสียสติ ที่นี่ไม่มีพวกมัน ที่นี่ปลอดภัย แต่แล้วท่านก็เริ่มพึมพำกับตัวเอง เงิน เงินบริจาคมันต้องอยู่แถวนี้ เจ้าอาวาสองค์กรต้องซ่อนมันไว้ที่นี่แน่ๆ ในความบาคลั่ง ท่านคิดว่าเงินบริจาคที่แท้จริงถูกซ่อนไว้ใต้โบสถ์ ท่านเริ่มรื้อขนจนไปเจอกับแผ่นไม้กระดานปูพื้นที่ผุพังแผ่นหนึ่ง ใต้ฐานพระประธาน ท่านใช้แรงทั้งหมดงัดมันเปิดออก ทางใต้คือโพรงที่มืดมิดและอับชื้น เจอแล้วสมบัติของข้า ท่านร้องอย่างดีใจ และก็กระโจนลงไปในโพรงนั้น โดยไม่ฟังเสียงห้ามของเณรยอด เณรยอดวิ่งตามไปดูที่ปากโพรง เขาส่องไฟฉายลงไป แต่กลับไม่เห็นหลวงพ่ออำนาจ เขาเห็นเพียงความมืดและได้ยินเสียง เป็นเสียงร้องไห้ด้วยความหิวโหยของคนนับร้อยที่ดังขึ้นมาจากใต้ผืนดิน ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัวของหลวงพ่ออำนาจ ไม่ ไม่ใช่ท้อง พวกแกเป็นใคร ปล่อยข้า ข้าร้อน ข้าหิว ไม่ เณรยอดเห็นเงาดำทะมึนของมือที่ผอมยาวนับไม่ถ้วน พุ่งขึ้นมาจากความมืด แล้วฉุดกระชากร่างของหลวงพ่ออำนาจ ให้จมดิ่งหายลงไปในผืนดิน ปัง แผ่นไม้กระดานแผ่นนั้นก็ปิดกลับเข้ามาเองอย่างแรง และทุกอย่างก็เงียบสงัด ไม่มีใครได้พบเห็นหลวงพ่ออำนาจอีกเลย ตำรวจสรุปคดีว่าท่านคงจะยักยอกเงินวัดแล้วหลบหนีไป หลายปีต่อมา เณรยอดก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสองค์ใหม่ สิ่งแรกที่ท่านทำคือ การรื้อศาลาการประเรียนหลังหงขู่นั้นทิ้ง และนำเงินบริจาคทั้งหมดมาบูรณะพระอุโบสถหลังเก่าจนสำเร็จงดงาม แต่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดยังคงเล่าขานกันว่าในคืนวันพระ หากใครเอาหูไปแนบกับพื้นดินเย็นๆ บริเวณใต้โบสถ์หลังใหม่ จะยังคงได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนนับร้อยกำลังร้องครวญครางด้วยความหิวโหย และในบรรดาเสียงเหล่านั้น จะมีเสียงของชายแก่คนหนึ่งที่กรีดร้องปนมาด้วย บางที อเวจีที่ลึกที่สุด อาจไม่ใช่สถานที่ที่อยู่ใต้โลก แต่อยู่ใต้ถุนโบสถ์ที่ซึ่งบาปกรรมนั้นได้สร้างขุมนรกของมันเอง และจองจำคนบาปไว้ชดใช้กรรมตลอดกาล สวัสดีครับ